สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับกวิน Channel นะฮะ มาถ่ายให้ดูครับ แม่นี้ผสมกับลูกสาวลุงเพชรนะฮะ ตัวจริงมันใหญ่มากเลยนะครับ เทียบกับผมนะฮะ ไม่ใช่เจ้าของมัน นี่แม่ผสมเพชรสังเกตดูนมนะฮะ คอยดูนมเขา นะครับ นี่ครับดูนมเลยฮะ ของผมนี่ถ้านมชี้ไปหานี่ ก้อยอย่างเงี้ยฮะ จะเป็นตัวเมีย ป้าเต้านมเหมือนของผมเลยตัวเมียน่ะ
เออ
มันสามารถดูเต้านมได้ด้วย
ก็ว่ามัน
แกซื้อมาหลายไป
หลายอยู่ไหมหลายจ้ะ
หลายแสนอยู่
ไหนป้าแกเราอะซื้อมาเท่าไหร่
ฉันชอบกล้วยลักษณะนี้เลยบอกลูก็ชาย
ก ซื้อมาก็เขาผสมแล้วนะก็แกยืนราคาสูง
ฉันชอบกล้วยแม่ใหญ่
พอผสมมาได้ไอขุนทองอ่ะเนี่ย
จ้ะแล้วมาได้คุณทองเนี่ยตอนนี้กำลังซื้ออยู่
ฝึก
ขุนทองติดมาของไอ้ขุนทองนี่
จ้ะตอนนี้เขาผสมมา
บอกเขาอยู่ไหนขุนทอง
พอมาขุนทองกับลูก
ไอ้พ่อมันลูกไอ้ไผ่ทอง
ไอ้ไผ่ทองป๋าปังอ่ะเป็นร้านป๋าปัง
จ้ะเป็นไผ่ทองป๋าปังไปตาย
นี่ครับถ้านมฉี่ไปข้างหลังแบบนี้นี่ตัวเมียเลยครับนี่
เออ
ไอ้เอ็งมันจะได้เลยว่าจะไปหาด็อกเตอร์ตอง
ของด็อกเตอร์
ดีกว่า แกทำไมลูกบอลไปเอาแท้
ก็ มันไปหลายที่นะ
นี่ น้ำนมดีนะฮะดู
จ้ะ
เต้านมครับน้ำนมดีเพราะว่าเขาผสมมูล่านะฮะ
ของด็อกเตอร์แก
มีเชื้อมูล่าเพราะว่า
สูงใหญ่
ดูข้างบนเนี่ยมันจะสูง
ที่มัน
กว่าข้างหลัง
มันมากโหดหรือว่ามัน
นะฮะ
มัน
โทน
ข้างหลังมัน
มันไม่ทงมันไม่กินยา
อุ้ยตอนมาใหม่ๆมันไม่ใหญ่ปานนี้ตรงนี้มันจะมันจะขอดมาไหนนี่หิวแล้วนี่
จะเตี้ยกว่าข้างหน้า
เนี่ย
โหดแล้วนี่
จ้ะ ไอ้กี่วันไหน
แกคุ้นหัวสอง
นี่นะครับทำนายนมเลยนะฮะดูเลยนะครับ
โอ้ ยจะเลี้ยง
มือใหม่นะครับ
ขา
ไปเอาสูตร
เดี๋ยวผมจะมาให้ดู EP 2นะฮะ
โอ้ เออ
อันนี้ในลูกในท้องเป็นลูกของ
ออกมา
ลุงเพชรครับผสมกับลุงเพชร
บอก ขายตรงไหนก็ตามเขาไปตัวสุดแต่เดี๋ยวมันบอก
เอ็งที่ซื้อมาจากจังหวัดไหน
ไอ้กาฬสินธุ์ดิร้านเงินล้านหรอก
มา
แต่ว่าตัวนี้มันคือ
ไม่ใช่ของดรตองหรอกนี่
ก็ด็อกเตอร์ต๋องน่ะเอามาจากฟาร์มด็อกเตอร์นั่นแหละแต่ว่าด็อกเตอร์ต๋องน่ะ
จับหน่อย ขอจับหน่อย
มาอีกทีนึง ตัวนี้ เขาซื้อมามันผ่านสนามมา ที่นี่เขาประกวด
โอ้สามอ่องไงนะ
คนที่มาส่งนะเขาจำได้ไอ้นี่มันเคยขึ้นเวทีประกวดมันได้ที่สาม เขาบอกคนที่มาส่งนะเขาจำได้แต่ว่า ด็อกเตอร์นี่ไม่บอกอะไรเองเลย นี่ควายตัวนี้น่ะมันนอนอยู่ในฝูงเนาะวันที่ไปน่ะ ที่นี่เสร็จแล้วเนี่ย
เอาละครับ แม่เงินล้านนะฮะ
เคยก็ไปยืนทำปกติแหละ
ไปดู เจ้าขุนทองนะครับเป็นลูกไผ่ทอง
นี่มัน
อันนี้เร็ว เย้ กำลังฝึก
ควายตัวนี้
อันนี้เร็ว
จ้ะ
จำกันได้ไหม
ควายตัวนี้แปลกดีเนาะ เหมือน ยว่าตอนนั้น
ก็ไม่คิดว่าที่เด็ด
โอ้โหลูกไผ่ทองนะครับ
มันจะรู้สา
อันนี้ฝึกอะไรครับ
ฝึกยืน
ฝึกยืน
กำลังฝึกยืน
อันนี้ก็ลูกติดมันมา
อายุเท่าไรครับนี่
ตอนนี้ปี 3 เดือนจ้ะ
1 ปี 3 เดือนก็ประมาณ15 เดือน
จ้ะ
แล้วมันพอไปใกล้ไหน
ตอนนี้ 142
142แล้วให้อาหารอะไรครับนี่
นั่นลูกใคร
ไอ้ตัวนั้นลูกบัวขาว
อาจารย์สุรินทร์
ลูกพ่อของอาจารย์สุรินทร์จ้ะ
ตัวนี้ละนี่ตัวนี้
ตัวนี้ลูกของลูกไอ้ไผ่ทอง
ไผ่ทองเป็นหลานป๋าปังเป็นลูกป๋าปังไอ้นี่เป็นหลานป๋าปัง
ตัวนี้ของลุงเพชร
เออตัวทองนี่นี่
จ้ะ ลุงเพชร
เออก็ขับนี่
15 เดือนนะครับ
อันนั้นผสมยกจูเนียร์
มาดูควาย15 เดือน อันนี้ผสมยุคใครมาผสมให้ครับ
ยกจูเนียร์นี่ หมอมาจากทางนู้น ทางบัวใหญ่
อ๋อ
หมอมาจากที่ดา
จากซีดา
แกซื้อสาวมาทับนี่
โอ้ยคือค่อยหน่อยมัน มาจากไหน
ให้กินอาหารอะไรครับนี่
ก็หัวหารเองนี่แหละ
เบทาโกอะไรนี่เหรอ
จ้ะไฮเบ
เบทาโกอะไรครับ 00
วันละหลายก็ไอ
อันนี้ให้แบบโปรตีนสูงที่สุดเลยเพราะว่าเราเอาโครงสร้างมัน
อ๋อโปรตีนสูงเบทาโก
จ้ะ สูงที่สุด
ผสมลำอะไรไหมครับ
ผสมแต่ผสม
ผสมลำเราผสมอะไรอีก
บอจะไม่ผสม
ผสมลำแล้วก็ผสมอะไรครับ
ผสมปลายเขาก็มีพวก มีลำมีปลายเขามีพวกฝุ่นข้าวโพด
ไอ้พวกฉันไม่มีกล้วยงามหรอก
อ๋อเขาฝุ่นข้าวโพด
จ้ะ
ถึงว่ามันอ้วน
กล้วยน้อยยังมีทันใดพัฒนาเลย
พัฒนาได้ถ้าเราดูลักษณะมันดี
มาแล้ว
ดูหาง ดูคนทลักมันน่ะ มันจะมีคนทลักเราเองก็หาพ่อมาผสมพัฒนาไปเรื่อยๆโคนใหญ่หางยาว มีขวัญซับมีอะไรอย่างกันนี่น่ะ ไอ้ที่เขาดูเนี่ยไอ้
ดูหางแล้วดูหางแล้ว
ตรง ถุงมือที่ขาดมันขาดมันดำไอ้นี่คือเองก็ดูขวัญมัน ขวัญซับขวัญไฟดีไม่ดีไฟเชื่องเชื่อง
นี่กล้วยเข้ามาเต็มนี่นี่
ก็ที่เอามาคือ
มาดูตัวนี้นะฮะ
เพราะว่าไฟใหญ่มัน
ผสมกับ ยกจูเนียร์ครับอ๋อแสงหายไปไหนอะ นิ่งครับ
มันอยู่ที่ขาย
อันนี้มันเป็น
นี่ควายสาวนะฮะ ยังไม่สูงมากแต่จะสูงได้อีก
ควายอยู่แต่ว่ามันเป็นควายพัฒนา
เอา ตัวหมวด
ประมาณนี้ เล่นมาเอาคน
ใช่มันผสม
เองมาทับอีก
เนี่ยในท้องที่สอง
เอาเด็กนี่
ดูหางนะดูหาง
สองปี
โอ้ย
ใส่เสื้อแดงด้วยนะไม่ควายไม่กลัวนะครับไม่กลัวไม่กลัว
เป็นควายบ้านก็ได้แต่ว่า
ไม่ได้อยู่ที่สีเสื้อหรอกครับ
ก็ถึงไอ้เนี่ย
อยู่ที่นิสัยควาย
เราเป็น รถมันปืนค่อยหน่อยมาก
แล้วนั่นก็ควายหน่อยมา บอกเขาพูดอะไรไม่ควรทำ
ให้
อ่า
นั่นแหละนั่นแหละ
รถไหนมากแต่ถ้าให้เวลาละ3 นาที
เวลา
ให้เวลาเดียวไม่ให้ ให้ตอน
เชื่อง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 อย่าชน
กินยา
อย่าชน
ยางก็
อยู่เฉยอยู่เฉย
สองคนนี่
ถ่ายให้
ด้วยนี่แล้วก็
ถ่าย
มาก
ให้เขาดูเนี่ย ใจเย็นนะลูก ดูหมาดิตัวเล็กไปเลยครับหมา
สีเนี่ยนะ
เต้านมมีสองเต้านะ จะมีสามหัว เออมันเขิน
นะจะไม่เอาแล้ว
ซาบลูก
เฮ้ย มันแต่ก่อนมันไม่เป็นนะ มันคนมาหนึ่งเขาหาที่ดีเดี๋ยวนี้มันเป็นไป
มันร้อนมันร้อน
ของมัน
มันผสมได้
ผสมหยกจูเนียร์ได้กี่เดือนแล้วครับนี่
3 เดือนแล้ว
3 เดือนแล้ว
นี่มันเข้มนี่แกยังไม่ใส่
แต่ก่อนมันไม่เคยผสม มันเข้ม
ฉันจะเจาะเค็มมันอดน้ำ
แต่ย้อนอดน้ำนี่แหละนี่นะ
เลยเอาไว้ให้มันนอน
ฝนตกก็ไม่ปล่อย
ปล่อยให้มันนอน
พอไหวก็ ไม่งั้นก็ไม่ไปเลยมันสู้ไม่ไหว
คน
ตัวอ่อง
ลูกก็เห็น
สามอ่องนะครับ
เขาทำงานคอย
ย้อนแสงนิดนึง
ขายแม่ละ300,000
มันผสมเขาผสมไป
อายุ15 เดือน
โอ้แกทำไอ้หนู แกผสมนี่ไอ้น้ำไอ้
ไม่มีน้ำก็ฉีดเอา
นี่ แกหลดน้ำ
ฉีดน้ำ ก็บ้านนี่ก็ปลูก
แกซื้อกล้วยสาวมาก แม่นี้ก็เป็นก็มีเขา
โอ้ตัวใหญ่มากเลย
สายพันธุ์ไหนแล้วมันยังเป็นแบบนี้
อุ้ยไอ้นี่มันเป็นลูกผสมมูร่า
หัวอาหาร ยัดแค่แสน เคยใหญ่
ตัวนี้มา35
300,000มันติแพงกันดีฉันพาจูก็ลูกชาย
พอดีมันมีท้องติด
ของอาจารย์สุรินทร์อยู่อำเภอ
มันมีลูกติดมาดางไงตอนนั้นน่ะแต่ว่าผสมได้ประมาณ3 เดือน
สุวรรณภูมิ
เล็บยาวมาก
ว่าตั้ง400,000 กว่า
เอาไม่ได้แต่งเล็บให้มันเนี่ย
งามแบบนี้
ไม่แต่งธรรมชาติจ้ะ
เรานมเขาไม่น่ะ
มันต้องแต่งนะครับ มันเพื่อมันจะได้เดินสะดวกสะดวก
ก็วันนั้นก็ไปแหละบ้านใครน่ะไปพอดีหาช่างก็รีบกลับที่จะด่วนกลับไปไหน
ต้องพอใจสี
บ้านพี่ซักแล้วเหรอ
แม่ละ
เฮ้
พี่ซักเนี่ย
32
นั่นแหละ
ซักอ๋อสม
ไอ้ช่างนะว่าลูกน้องรถเสียก็
แม่
รถเลยไปป้ากันเลยนะ
ไม่เขาไม่แต่งควายทองนะครับควายทองเขาจะไม่แต่ง
ไม่หมายถึงว่าทั่วไปนะไอ้หมู
อ๋อ
ขอบสีก็ขายหมอขาย
ดูนมนะครับ ดูนมโอ้โหคัดมาก นมใหญ่มากครับมีผสมมูร่าครับอุ้ยอย่าชนนะไม่กลัว
ร้อน น้ำ
หมูใหญ่ๆงามๆแกก็ว่า400,000 กว่าบาท
ไปดีกว่า
แม่ใหญ่งาม
ลากันไปก่อนครับ
หมูงาม